Ba-da-ba-ba-ba.
Ba-da-ba-ba-ba. Ba-da-ba-ba-ba.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PR Spirit นะครับ วันนี้เรามากับงาน Happy Meal อีกครั้งหนึ่ง 3 ตัวสุดท้ายนะครับของชุด Happy Meal Sing 2 นะครับ มีใครบ้างมาดูสิ นี่เลยนะครับ Rosita the Singer นะครับ อ่ะ ต่อด้วย Johnny the Entertainer สุดท้าย Posing Portia Crystal นะครับเอาละ3ตัวนี้จะเป็นยังไง มาดูกัน ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ พอชานะครับ ในเนื้อเรื่องน่าจะเป็นลูกของมิสเตอร์คริสตัลนะครับ ที่เป็นสัปดาห์ที่แล้วที่นั่งเก้าอี้นะฮะนี่ ตัวนี้นี่เองหน้าเหมือนกันไหมครับ น่าจะเป็นพ่อลูกกันนะทำท่าชูกำปั้นขึ้นนะครับ ขยับไม่ได้นะฮะ เป็นตัว L นิ่งเลยนะครับ แล้วก็โพสท่ามีหางอยู่ข้างหลังนะครับเอาละวิธีการเล่นตัวนี้ก็คือให้กดหัวนะครับ แล้วเขาจะยกย้ายมา <laughs> นี่นะครับ เด้งเด้งเด้งสายสะโพกโยกย้ายนะฮะ <laughs> ดีเหมือนกันนะฮะเต้นได้ด้วยนะมาต่อด้วยนักเต้นอีกตัวหนึ่งนะครับ จอนนี่นั่นเอง พี่จอนนี่เราภาคที่แล้วเป็นพระเอกเลยนะฮะ เป็นกอริลล่า มาพร้อมกับสาวโพนะฮะโอ้ดูชุดเขามีความเท่นิดนึงนะนี่อันนี้ขยับไม่ได้เลยนะครับ นิ่งๆเลย ในเซตก็จะเป็นอันนี้ด้วย มีอันนี้มา เป็นที่วางเสานะครับ เป็นเหมือนก้อนหินเสียบเลยชึ้งมันหมุนได้เห็นไหมฮะวิธีการเล่นก็คือ หมุน นี่ จับพี่เขาหมุนนะครับ <laughs> นี่ในเนื้อเรื่องก็จะคู่กับ นี่นะฮะเขาเป็นครูสอนเต้นนะคนนี้ สอนให้จอนนี่เต้น ตัวสุดท้ายนะครับกับ Rosita the Singer นั่นเอง เป็นนักร้องเสียงทรงพลังนะครับ ฐานก็จะหมุนได้นะครับนี่อย่างนี้มันเหมือนเป็นยานอวกาศอะไรสักอย่างนะฮะมีไอพ่นอย่างนี้ด้านล่างก็จะมีล้อหนึ่งล้อนะครับ เป็นล้อฝืดๆนิดนึงนะฮะนี่แล้วตัวหมุนได้วิธีการเล่น นี่ <laughs> นะครับ ติ้วหมุนติ้ว จริงๆ น่าจะทำเป็นนักร้องไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมให้เขาเป็นเต้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว Happy Meal ชุด Sing 2 นะครับ ในโรงภาพยนตร์ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมไปชมกันได้นะครับ ตอนนี้ Happy Meal ชุดนี้ยังมีให้สะสมอีก1สัปดาห์นะครับ ไปตามเก็บตกกันได้นะครับ 12 แบบน่าสะสมทั้งนั้นเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ สุขสันต์วันเด็กทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Dream big dreams.